สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวตุลนะคะประจำเดือนเมษายนนะ เดี๋ยวเราขอเช็คพลังงานภาพรวมของชาวตุลก่อนนะคะว่า ในช่วงเดือนเมษายนนะคะตัวตนของชาวตุลนะคะ พลังงานจะเป็นยังไงบ้างนะ อู้ สองไม้เท้า กวางรู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะ มีแผนที่อยู่ในใจ เรามีเป้าหมายที่เราเราวางไว้ว่าเรากำลังจะไปทำ แต่มันเป็นจังหวะเวลาที่เรากำลังหาเส้นทางอยู่ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำนั้นน่ะ วิธีการที่จะได้มาหรือวิธีการที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ย มันบรรลุผลหรือประสบความสำเร็จเนี่ย เราควรจะใช้เส้นทางไหนดี ก็เห็นมีเส้นทางเดินหลายทาง แล้วก็เห็นกระดูกโครงกระดูกของเท้าเรา เราเลือกอยู่ว่าเส้นทางไหนที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราเดินไปถึงเส้นชัย อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เป็นเรื่องของงาน เป็นเรื่องของชีวิต เป็นเรื่องของมิติใดๆก็ได้นะคะ แต่ความรู้สึกว่าเรากำลัง ชั่งน้ำหนัก ชั่งใจ คือตอนนี้กวางรู้สึกว่าเราวางแผนไว้หมดแล้วว่าถ้าแผนที่หนึ่ง มันจะเดินแบบนี้ แผนสองเดินแบบนี้ แผนสามเดินแบบนี้ แต่เรายังไม่ได้ตัดสินใจว่า เราจะเลือกแผนไหนในการที่จะเดินเกมต่อนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ ขอความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวตุล คนโสดค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนหน่อยค่ะ สิบไม้เท้านะคะ Strength นะ อืม สิบไม้เท้า สิบเหรียญ The Devil จริงๆนะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆชาวตุล สำหรับคนโสดเนี่ย ขออภัยนะคะ เท้าเมื่อย ค่อนข้างจะสอดคล้องกับพลังงานโดยรวมที่กวางพูดเมื่อกี้เลยนะคะ กวางรู้สึกว่าในทั้งเดือนนี้เราจะค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของการทำงาน แต่เดี๋ยวปลายเดือน อ่า ปลายเดือนเพื่อนๆชาวตุลจะมีความเบ่งบานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ต้นเดือนเปิดมาที่เป็นสิบไม้เท้า สิบเหรียญแล้วก็ The Devil ก็รู้สึกว่าเรื่องงานค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับชาวตุลในช่วงต้นเดือน อาจจะคาบเกี่ยวมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาแล้ว ก็รู้สึกว่างานเนี้ยเป็นงานที่ไม่ง่ายเลย ยากต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจ แต่เราทุ่มเทมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้างานนี้มันประสบความสำเร็จอะมันจะนำพามาซึ่งแบบความมั่นคงมั่งคั่งที่เป็นสิบเหรียญ เราก็เลยไม่ย่อท้อต่อให้แบบ เห็นไหมว่ามันมีกระดูกอันนึงที่แบบทิ่มมือเราอะเจ็บปวดแสนสาหัส แต่เราก็แบบว่า เราก็กัดฟันสู้อะ The Devil มันแบบว่า The Devil ในมิติตรงเนี้ยกวางมีความรู้สึกว่ามันคือความกระหายอยากความสำเร็จที่ ที่เราตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างเอาไว้อะแล้วเรารู้สึกว่าไม่ว่ามันจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหน เราจะทำมันให้สำเร็จ และซึ่งกวางรู้สึกว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงต้นเดือนอาจจะยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ทีนี้ในช่วงกลางเดือนน่ะก็รู้สึกว่า ก็ยังคงจะโดดเด่นในเรื่องของการงาน ก็รู้สึกว่างานที่เราพยายามที่จะขับเคลื่อนมันไปเนี่ย มันกำลังจะผลิดอกออกผลแล้ว ก็รู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่มันเป็นจังหวะฟ้าเปิด แล้วก็รู้สึกว่าด้วยการงานตรงเนี้ย มันนำพามาให้เราเจองูตัวนี้นะ อาอาจจะเป็นแม่งูสาวหรือว่าแม่งูหนุ่มนะคะ พ่องูหนุ่ม งูเป็นสัญลักษณ์ของ มันไม่เชิงความรักนะ แต่มันคือ มันมี พลังงานในเรื่องของ ความใคร่ แล้วก็ มันไม่ใช่ความใคร่แบบนั้นแต่คือไงดีอะ มันเป็น ความรู้สึกใหม่ๆ ความวาบหวามในใจ ก็รู้สึกว่าในเรื่องของการงานที่เรากำลังไปได้ดีเนี่ย ในระหว่างนั้นเนี่ย เราจะได้เจอใครบางคนที่เป็นเหมือนหนึ่งไม้เท้า คนคนนี้น่าจะเป็นคนหน้าใหม่เลยนะ หน้าใหม่สำหรับชาวตุลนะคะ แต่ว่ามาพร้อมแบบเสน่ห์ล้นเหลือเลย แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่เกินต้านจริงๆอะนะคะ หรือไม่ก็มีใครบางคนที่รู้สึกว่าเราอะมีเสน่ห์เกินต้านมากๆ มันมีความลังเลนะ มันมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ งูตัวนี้เนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ จะดีหรือจะไม่ดี แต่ว่าเสน่ห์ที่เป็นหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันเกินต้านมากๆ ก็รู้สึกว่ามันมีความเสน่หา มันมีความทำให้เรารู้สึกอ่อนระทวย มันเหมือน มันเหมือนมือมือเนี่ยที่แบบถูกงูรัดจนแบบว่าไม่สามารถที่จะกระดิกกระเดี้ยวไปไหนได้นะคะ ก็รู้สึกว่า damage พลังของคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างรุนแรง หรือมันก็เป็น damage ของเราเนี่ยที่ค่อนข้างรุนแรงไปเตะตาต้องใจใครบางคนมากๆเลยนะคะ แล้วช่วงปลายเดือนค่ะ The Hierophant Two of Cups Judgment ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนดีนะ ก็รู้สึกว่าบุคลิกเขาเนี่ยน่าจะ เขาดูเป็นคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าเราก็ได้ คนคนนี้ที่เป็นเหมือนงู งูน้อย งูน้อย งูน้อยงูงูใหญ่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า น่าจะผ่านมาจากสายงานก็รู้สึกว่าเห็นถึงแบบแล้วก็มันจะมีโอกาสได้มาพูดคุยสานสัมพันธ์กันมากขึ้น มันจะเป็นจังหวะที่ช่วงกลางเดือนอาจจะได้เริ่มรู้จักกัน แต่พอปลายเดือนเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ มันได้มาทำความสัมพันธ์ <laughs> ไม่ใช่ทำความสัมพันธ์มาได้มาได้มีโอกาสติดต่อสื่อสารเอ่อพูดคุยสานสัมพันธ์อะไรกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ก็รู้สึกว่าสองคนนี้ยิ่งคุยกันมันเหมือนหนังสือที่ยิ่งอ่านยิ่งไม่เบื่อ คือกวางจะเป็นคนที่อ่านไพ่ตาม feeling ของตัวเองเลยนะ เออแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ ก็จะอ่านตามความหมายของไพ่นั้นๆด้วยประกอบกับ ความรู้สึกที่กวางได้รับจากไพ่จากหน้าไพ่จากสิ่งที่กวางเห็นเป็นสิ่งแรกสิ่งที่มันโดดเด่น แล้วก็คือบางคนอาจจะสงสัยว่าแบบ เอ๊ะความหมายไพ่นี้ใช่อย่างนี้หรือเปล่า คือกวางรู้สึกว่า แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วก็กวางค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อ่านไพ่โดยใช้จิตวิญญาณของตัวเอง เออในในในการรับรู้จากสิ่งที่กวางสัมผัสได้ เพราะว่าบางครั้งก็จะมีคนมาถามว่า เอ้ย แบบว่ามันแปลว่าอย่างนี้หรออะไรเงี้ย คือกวางก็จะอ่านบนพื้นฐานของความหมายของไพ่เป็นหลักสำหรับไพ่หลัก แต่ว่าไพ่ประกอบเนี่ยกวางก็จะใช้ feeling ที่ที่มันได้รับจากไพ่อะ คือกวางรู้สึกว่าแต่ละเด็กเนี่ยในไพ่ใบเดียวกันเนี่ย อันนี้ก็เมาส์เนาะ มันมันมันมีสารที่ต้องการสื่อที่แตกต่างกัน อืม ก็รู้สึกว่าคนคนนี้พอเราได้พูดคุยรู้จักอะ มันเหมือนหนังสือที่เปิดอ่านได้เรื่อยๆ ไม่มีวันเบื่อเห็นไหมว่าคุยเมาส์มอยกันแบบว่า ไม่รู้จักเบื่อเลยนะคะ แล้วก็ ยิ่งคุยเนี่ย ขวดโหลแห่งหัวใจเนี่ยมันก็ยิ่ง fulfill เติมเต็มนะฮะ อืม เรามีความรู้สึกว่ายิ่งคุยรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราเคยพบเคยเจอมาก่อนหรือเปล่านะ เป็นพรหมลิขิตบันดาลชักพาเป็นคู่ตั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะเป็น โมเมนต์ที่ดีหลังจากที่เราตรากตรำทำงานมา อาจจะเหน็ดเหนื่อยมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำชาวตุลนะ The Lovers นะคะ หกดาบ แล้วก็ เจ็ดไม้เท้า รู้สึกว่าคนคนนี้ คือที่เรามีความรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นสองถ้วยแล้วก็เป็น The Lovers อีก เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะผ่านประสบการณ์อะไรที่มันคล้ายคลึงกับเรามา เป็นประสบการณ์แย่ๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มิติชีวิต เป็นคนที่เป็นเลือดนักสู้เหมือนกัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ้ย คือมันเป็นเหมือนแบบ เราเหมือนคู่แฝดกันน่ะ แต่อยู่กันคนละเพศหรือเป็นเพศเดียวกันก็ได้แต่เป็นคนละคนน่ะ เออ เราเหมือน เราเหมือนเราเวลาที่เราคุยกับเขา มันเหมือนกับว่าเราได้ส่องกระจก สะท้อนเงาตัวเองกลับมา แล้วมันรู้สึกดีมากๆ มันรู้สึกว่าคนคนนี้จะแบบ เขาจะสามารถช่วยชักพาให้เราอะเดินหน้าต่อได้ เพราะเป็นคนที่ ผ่านประสบการณ์มาเยอะเหมือนกัน เป็นคนที่เป็นเลือดนักสู้เหมือนกัน มันทำให้คุยกันถูกคอ แล้วก็มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อยากจะผลักดันกันไปข้างหน้า ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวตุลที่กำลังจะได้พบเจอพลังงานใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ move กันต่อไปที่คนที่มีคนคุยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปกันต่อที่ คนที่มีคนคุยค่ะ ขอเช็คสถานการณ์ของชาวตุลที่มีคนคุยหน่อยค่ะ สี่เหรียญเจ็ดถ้วย สามเหรียญเหรอ ขอขยายไพ่นิดนึงนะคะ The Magician สามไม้เท้า อืม สำหรับสถานการณ์ของคนคุยชาวตุลนะคะก็รู้สึกว่า มันเป็นช่วงจังหวะของการที่แบบ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแต่ภายใต้น้ำนิ่งๆข้างในนี่ตะกอนกวนแบบขุ่นมัวเลยนะ ไพ่ใบเปิดเดือนนะคะเป็นสี่เหรียญขยายได้ The World แล้วก็ The Magician ก็รู้สึกว่า ต่างคนจะต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่กำลังหาทางคิดว่าจะทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์นี้มัน อ่ะ ขอขอขยายนิดนะ The World คืออะไรคะ Judgment เหรอ สิบดาบ เอ่อสำหรับบางคนแล้วกันนะคะ กวางมีความรู้สึกว่าสำหรับเพื่อนๆชาวตุลบางคน เรารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยที่มันดูเงียบๆเนี่ย เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะเราจะเอายังไงในสถานการณ์นี้ดี กวางมองเห็นถึง ความ สับสน ความไม่แน่ใจ แล้วรู้สึกว่า กวางสัมผัสได้ว่าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเดินมาถึงจุดที่มันจะต้องมีการ ตัดสินอะไรบางอย่างหรือตัดสินใจ เรากำลังคิดอยู่ว่า เราจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดีไหม ยอมตัดจบให้มันเป็นสิบดาบ แล้วก็เพื่อกลายเป็นคนโสดอีกครั้งหนึ่ง คือมัน คือมันเป็นคนคุยอะ ก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะมีความเดี๋ยวเงียบ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวเงียบ เดี๋ยวคุยมานาน จนเรามีความรู้สึกว่าครั้งเนี้ย เรารู้สึกว่ามัน มัน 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 มันมีวงจรเนี้ยมาหลายครั้ง แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะตัดวงจร <laughs> ไม่ใช่วงจรอุบาทนะ เราควรจะตัดวงจรแบบ เดี๋ยวมาคุย เดี๋ยวไม่คุย เดี๋ยวมาคุย เดี๋ยวมาคุย ได้แล้วหรือยัง เรากำลัง เรา เรามีความสับสน ก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ย เรา เราคิดอะ แล้วก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ตัวเราสับสนมากๆ เราไม่รู้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อได้ไหม แล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายแล้ว มันจะนำพามาซึ่งความสุขหรือเปล่า ก็รู้สึกว่า ใจหนึ่งอ่ะมันก็ยังรู้สึกดี แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันก็เลยทำให้มันมีความสับสน เออเราตัดสินใจไม่ได้อะเรา เรารอการตัดสินใจของตัวเองกวางค่อนข้างสัมผัสได้เลยว่าเราไม่ได้รอสามไม้เท้าตรงนี้เราไม่ได้รอเขา แต่เรารอการตัดสินใจของตัวเองว่า เรามีความรู้สึกว่าหรือว่าเราจะยอมที่จะแบบเนี่ย อันนี้ก็สัมผัสได้เหมือนกับว่าเรากำลังเลือกที่จะหยิบเม็ดยาที่เรารู้สึกว่ามัน กลืนกินเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เราแบบวาบหายไปจากความสัมพันธ์นี้เลยก็รู้สึกว่า ถามว่าลึกๆแล้วมันยังรู้สึกดีนะมันยังเป็นเหมือนงูเนี่ยที่รัดพันแต่ก็รู้สึกว่างูตัวเนี้ยมันรัดพัน โครงกระดูกที่แตกสลายอ่ะก็มีความรู้สึกว่ามันมีความมันมีส่วนผสมระหว่างความรู้สึกดีในความสัมพันธ์กับความรู้สึกที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันก็เลยทำให้ชาวตุลที่มีคนคุยอ่ะในช่วงเดือนเมษาเกิดภาวะของความสับสนแล้วก็ไม่แน่ใจ ในช่วงปลายเดือนเป็นสามเหรียญ The Hermit แล้วก็ The Fool กวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่ได้แตกสลายแยกแบบว่าเกลียดกันโกรธกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนกับว่ามันยังเป็นเพื่อนกันได้กวางรู้สึกว่าอาจจะมีการแบบ ไอ้ด้วยความที่เงียบๆหายหายกันไปเนี่ยคือมันเลยกลายเป็นว่าเราสองคนน่ะลดสถานะกันกันและกันให้กลายเป็นเพื่อนแล้วก็เหมือนต่างคนก็ต่างไปมีอิสระในการใช้ชีวิตของตัวเอง เออมันเหมือนกับความเงียบตรงนี้ The Hermit อะขยายมามันเป็นสามเหรียญกับ The Fool กวางมองว่า ถ้าเกิดว่าคือตัวเราเองอะก็ไม่ได้หมดหวังแบบ หมดหวังสิ้นหวังกับความสัมพันธ์นี้แต่มันก็คือมันไม่ได้หมดหวังแต่มันก็ไม่เห็นว่ามันจะมีความหวังยังไงนึกออกไหมคะคือมันแบบว่ามันเหมือนอยู่ตรงกลางอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เราก็ยังที่จะความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังรักษาความเป็นเพื่อนไว้กันได้เพราะกวางก็ไม่ได้เห็นถึงว่ามันเจ็บปวดอะไรหรือมันรวดร้าวอะไรแต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่คนสองคนที่พยายามที่จะปรับเข้าหากันอะแต่มันก็มันก็ยังไม่ลงตัวอะเดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะในช่วงเดือนเมษายนนะ ขอมิติในด้านความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ Hierophant นะคะ อืม เอาจริงๆเขายังมี passion กับเรานะแต่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวขอดูหน่อยว่า Hierophant เขาคืออะไร คือก็รู้สึกว่าเขาอะเหมือนเราเป๊ะเลย เขาเองอะก็มีความเข้าเข้าออกในความสัมพันธ์นี้อยู่เสมอเขายังมี passion ที่ดีแต่มันเป็น passion ที่มันเป็นมันเป็น Knight ไม้เท้าอะบางครั้งก็เป็น King ไม้เท้าบางครั้งก็เป็น Knight ไม้เท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าบางทีที่โอ้โหแบบ พอมันมีมันได้มีโมเมนต์ดีๆด้วยกันมันก็คือแบบสุขมากๆแต่บางครั้งมันก็เงียบหายไปคือตัวเขาเองอ่ะก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าเขาอ่ะได้ Hierophant ขยายได้ Chariot กับ Star The Star ก็รู้สึกว่าเขาเขายังหาคำตอบอยู่ว่า คือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้เร่งรีบในความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าเขาต้องการที่จะค่อยๆเรียนรู้เรากันไปแบบที่ยังไม่ได้ยึดติดอะไรกันแบบที่ก็ยังมีสเปซมีพื้นที่ให้กันก็ อยากคุยเมื่อไหร่ก็คุยเมื่อไหร่ที่มีอะไรให้ทำมากกว่านี้ก็ไปทำอย่างอื่นคือเขาไม่ได้คาดหวังมากกว่านั้นแต่ว่าคือมันจะพูดยังไงดีวะเขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นขนาดนั้นแต่เขาก็ยังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมันยังมีความหวังที่ยังจะเดินไปข้างหน้าแต่ว่ากวางก็ อาจจะไม่ได้ขยายเยอะนะคะแต่กวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันขึ้นอยู่กับเราเลยเพราะว่าเราและเขาตอนเนี้ยกวางว่าไม่ได้แตกต่างกันตัวเราเองก็ค่อนข้าง เออแต่ตัวเขาเนี่ยจะยังก็รู้สึกว่าตัวเขาจะค่อนข้างมีความรู้สึกในด้านบวกๆมากกว่าเพราะกวางไม่ได้เห็นพลังงานที่เขาแบบว่ารู้สึกแย่ในความสัมพันธ์อยากถอยห่างอยากเดินหนีแต่ว่าเขาแค่เป็นพลังงานของคนที่ยังมีอิสระ เขามีอิสระให้ตัวเขาเองและเขาก็ให้อิสระกับตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาน่าจะคาดหวังในความสัมพันธ์เนี้ยน้อยกว่าเราแต่เขาเห็นความหวังในความสัมพันธ์นี้ซึ่งตรงข้ามกับเราเราคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากกว่าเขาแต่เราเห็นความหวังในความสัมพันธ์เนี้ยน้อยกว่าเขาเข้าใจอยู่เนาะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เรารู้สึกว่า เราไม่เห็นว่าปลายทางมันจะไปยังไงเราเราเริ่มมีพลังงานด้านที่รู้สึกลบ มันไม่เชิงว่ามันไม่ใช่ว่าเราเป็นคน negative แต่หมายถึงว่าเราเห็นในจุดด้อยแล้วกันในความสัมพันธ์เนี้ยมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่เขาเนี่ย ตรงข้ามก็รู้สึกว่า เขายังใช้เวลาที่จะศึกษาดูเราไปแล้วเขาก็รู้สึกว่ายิ่งเราได้เรียนรู้กันน่ะมันก็ยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นแต่เขาเองยังไม่นิ่งไงเขายังมีนู่นมีนี่มีนั่นให้ทำแล้วก็เขาเองยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เป็น priority หลักเออก็รู้สึกแบบนี้แต่ส่วนเราอะเราให้เรื่องความรักความสัมพันธ์อะมันสำคัญมากกว่าเขามันก็เลยทำให้ความรู้สึกอะมันมันมีความเอ็นเอียงคือเราให้ความสำคัญมากกว่าแต่เราเห็น ความหวังในความสัมพันธ์นี้น้อยกว่าในขณะที่เขา เห็นความหวังในความสัมพันธ์นี้แต่เขาให้ความสัมพันธ์น้อยกว่ามันก็เลยมีความแบบไม่ balance กันนะในความสัมพันธ์อืมแต่เรามาให้ไพ่คำแนะนำเพื่อนๆชาวตุล ที่มีคนคุยดีกว่านะคะ สิบเหรียญ อู้ หนึ่งดาบ Strength ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าด้วยความรู้สึกอย่างเดียวนะความรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนกันแล้วก็ มันสามารถพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ยั่งยืนได้นะ แล้วก็ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนเปิดเผยและชัดเจนแต่มันขึ้นอยู่กับเราแหละว่า คือเนื่องจากว่าเขาไม่รีบไงถ้าเกิดว่าเรา เราเรามีความคาดหวังคือจังหวะเวลาเราอะมันเร็วกว่าเขาอะมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมีปัญหาได้ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวตุลเลยค่ะกวางรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาถ้าเราเลือกที่จะไปกวางว่าเขาน่าจะโอเคเพราะพลังงานของเขาเนี่ยมันค่อนข้างโอเพนมันเปิดมันฟรีดอมมันอิสระมากๆเขาน่าจะเข้าใจในสิ่งที่เราตัดสินใจแต่ว่าถามว่าเขารู้สึกดีกับเราไหมเขารู้สึกดีกับเรามากๆก็เป็นกำลังใจให้กับชาวตุลที่มีคนคุยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนที่มีคู่ค่ะ มาค่ะ เราจะไปต่อกันที่ชาวตุลที่มีคู่นะคะขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวตุลที่มีคู่หน่อยค่ะ เวลาไพ่ด้านๆแล้วสับนะคะ ฟีลลิ่งมันดีมากๆเลยนะคะ มันจะไม่มีความหนืดๆติดกัน ควีนถือไม้เท้านะคะ The Star สองดาบ เจ็ดเหรียญ Chariot สามดาบ แปดถ้วยนะคะ โอ้เจ็ดดาบ Death my god เดี๋ยวนะคะ ควีนถือไม้เท้า เจ็ดเหรียญ สำหรับเพื่อนๆชาวตุลที่มีคู่นะคะ เอ่อ อาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะต้องบอกก่อน พลังงานที่กวางกำลังอ่านเนี่ยเป็นพลังงานที่เด็ดเดี่ยวมากๆเป็นคนมีคู่ที่ก็รู้สึกว่า เราได้ผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวด มากๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะอืม คือก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรา เรา เรากำลังตัดสินใจ ที่จะ ก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเดือนน่ะ เราค่อนข้างที่จะมี power เราตัดสินใจว่าเราจะไม่รออีกแล้วอ่ะอืมเรารู้สึกว่าเราดึง power ตัวเองกลับมาเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน toxic มากๆมันมันเป็นการรอคอยอย่างที่ไม่มีความหวัง ก็รู้สึกว่าลึกๆเนี่ย เราก็ยังลึกๆอ่ะเราไม่ได้อยากที่จะตัดขาดความสัมพันธ์นี้นะแต่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นการรอคอยที่ไร้จุดหมายแล้วก็สิ่งที่มัน ได้กลับมาจากการรอคอยอ่ะมัน มันมีแต่ความว่างเปล่าแล้วก็มันมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่แย่ที่มันอบอวลที่มันครอบความรู้สึกครอบตัวเราไว้อะมันมีแต่ความเดวิลมันมี พลังงานด้านลบที่มันเกาะกุมเกาะกินหัวใจเราทีนี้ในช่วงกลางเดือนน่ะ เราได้ The Star ขยายได้สามดาบกับ แปดถ้วย มันคือคนที่มี power มากๆนะ กวางอยากจะปรบมือให้ชาวตุลที่มีคู่ ที่ เราเข้มแข็งจริงๆอะ เรายังมีความหวังในชีวิตของเรา ต่อให้เราจะเจอทั้งสามดาบ แล้วก็ก็รู้สึกว่าเราเลือกที่จะตัดสินใจว่าเราจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แหละ เออ ความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มันเป็น Devil ที่มันแบบเป็นเจ็ดเหรียญน่ะ ที่มันแบบมีการรอคอยกันมาเนิ่นนาน แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ก็รู้สึกว่าปัญหาตรงนี้แต่ละคนแตกต่างกัน แต่กวางเห็นหนึ่ง pattern และกันหนึ่งรูปแบบของปัญหาก็คือ ไม่มัน มันเป็นปัญหาซ้ำๆ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าครั้งนี้เราจะไม่รอ เราจะไม่รอให้เขาเปลี่ยน เราจะไม่ทน แล้วช่วงปลายเดือนเพื่อนๆได้ สองดาบขยายได้เดท แล้วก็เจ็ดดาบ คือก็รู้สึกว่ามันเป็นความ มันเป็น มันเป็นภาวะของคนที่ กำลังตัดสินใจอะ ฟังเส้นสุดท้ายสำหรับชาวตุล กวางว่าในช่วงเมษาอาจจะยังไม่ได้เลิกหรอก แต่ในใจเราอะมันบิ้ว มันคิดมาอย่างรอบคอบ ตอนนี้เรากำลังแบบ เราอยู่ในมิติของตัวเองอะ คือเรา เราอยู่ในความคิด อยู่ในการวิเคราะห์ เรากำลังชั่งใจ เรากำลังตัดสินใจว่า เราจะจบมันดีไหม เพราะว่ามัน มัน มันเต็มไปด้วยความคำโกหก คำหลอกลวง ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ว่าโกหกแบบเรื่องชู้สาวก็ได้ แต่เหมือนกับว่าเขาพูดว่าเขาจะเปลี่ยน เขาพูดว่าเขาจะปรับ เขาพูดว่าเขาจะทำ แต่เขาไม่เคยทำ มันเป็นแค่ลมปาก อ่ะเดี๋ยวกวางขอขยายเลยนะ สำหรับบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องของ เออ บางคนเป็นไปได้ว่าเป็นในเรื่องของรักซ้อนนะ คือตอนแรกกวางก็ ไม่ได้ปักใจแต่เป็นไปได้มากๆว่าบางคนอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ที่คนของเราอ่ะ เขามีการแบบประคับประคองความสัมพันธ์อื่นๆไปด้วย มันมีพลังงานรักทางเลือกเกิดขึ้นนะนะคะ แล้วก็ มีพลังงานของความเจ้าชู้ กลิ่นของความเจ้าชู้เนี่ย ที่มันขยายเจ็ดดาบตรงนี้ออกมา เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าตอนนี้ในช่วงเดือนเมษาชาวตุลเหมือนเรากำลังสร้างความเข้มแข็ง ที่จะกล้าที่จะทำในสิ่งเนี่ยที่มันเป็นเดทแล้วก็แปดถ้วย อ่ะ ดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับเราในช่วงเดือนเมษานะคะ The Fool นะคะ The Hermit โอ้ The Divine ไพ่ Major Arcana หมดเลยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกไงกับเรา เขายังมองว่าเราเป็นที่หนึ่งในใจเขานะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความแบบ ความรักสนุกอะ The Fool คือคนที่ยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานอะ กวางมองว่าเขายังเห็นความสัมพันธ์เนี้ย เขายังไม่ได้เห็นถึงความจริงจังในความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้น แต่เขาก็มองว่าต่อให้เขาจะมีอีกร้อยอีกพันคน เราก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขา เดี๋ยวกวางขอขยายนิดนึงนะ The Fool คืออะไรคะ ขออภัยนะคะที่เงียบไปนาน เพราะว่า ก็รู้สึกว่าพลังงานของคนนี้มันแปลกมากเลย คือเขาอะ รักเรานะ แต่เขาก็รักตัวเองมากๆเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย กวางว่าขึ้นอยู่กับชาวตุลเลย กวางว่าสถานการณ์เนี้ยชาวตุลรู้ดีว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไง เพราะว่าถ้ากวางพยายามขยายเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาอะรักเรา สิ่งเนี้ย ไม่โกหก แต่ว่าสิ่งที่ความ แต่ว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้ของเขาอะ มันก็เป็นจะเรียกว่าเป็นสันดานไหม ก็ได้อะ ซึ่งกวางรู้สึกว่าใน ในเร็วๆเนี้ย เขาก็จะยังไม่เปลี่ยนไปไหน เขาก็จะยังเป็นแบบนี้นะ คนคนนี้อาจจะมีภาวะของคนที่ มีความเป็น manipulation น่ะ คือเขามี The Magician เขารู้ว่าเขาจะทำยังไง ให้สถานการณ์นี้มันเข้าข้างเขา เขารู้ว่าเขาควรจะพูดยังไง เขารู้ว่าเขาควรจะสื่อสารยังไง เขารู้ว่าเขาควรที่จะทำยังไง เขาเป็นคนฉลาด แต่บางครั้งเขาอาจจะใช้ความฉลาดของเขาในทางที่มันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำชาวตุลดีกว่านะคะ Emperor นะคะ เด็กถือดาบ แล้วก็สองไม้เท้า ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆตัดสินใจได้เลยนะ เออ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆมี power มากพอ ตอนเนี้ยเราเข้มแข็ง สตรองมากๆเป็น The Emperor แล้วอะ แล้วเราก็สามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ เนี่ย คือถ้าเรายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ กวางเชื่อว่ามันก็ไปได้ แต่เพื่อนๆรู้ว่าถ้าเกิดเราไปต่อเนี่ย เราจะเจออะไร แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ไปต่อเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆรู้หมดแล้วว่าสถานการณ์มันจะเป็นแบบไหน ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่า เรา เราอยากที่จะให้เรื่องราวเนี่ย เส้นทางชีวิตของเราอ่ะ มันเดินไปทางไหน เพื่อนๆเลือกเองได้เลยนะคะ ตัดสินใจได้เลย ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆหาข้อมูลมามากพอแล้ว อืม แล้วเราก็มีแผนที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางหนีทีไล่ในทุกๆในทุกๆแบบทุกๆวิธีการ เพราะฉะนั้น ตัดสินใจได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวตุลที่มีคู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ